ไม่ใช่แค่เฉพาะหน่วยงานภาครัฐเท่านั้นนะคะสโมสรโรตารี่ซึ่งเป็นหน่วยงานเอกชนเนาะคุณเนาะ
นะครับ ครับ
ก็ยังเข้ามาช่วยเพื่อที่จะส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมดีๆแบบนี้ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ
ครับผมไปสร้างรอยยิ้มกันต่อครับผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 310 นะครับเขามีการจับมือภาคีเครือข่ายพบปะผู้สูงอายุผู้ป่วยพร้อมนำชุดช่างสร้างซ่อมนะครับเป็นการซ่อมบ้านผู้ยากไร้เข้าดูแลครับ พลตรีสุปัญญาวิไลรัตน์ครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 310 ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 310 พร้อมด้วยจิตอาสา 904 ของจังหวัดตากครับชุดแพทย์เคลื่อนที่โรงพยาบาลค่ายวชิระปราการบูรณาการความช่วยเหลือทำการซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้นะครับแล้วก็มีการมอบสิ่งของ บำรุงขวัญแก่ผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุพร้อมทั้งมีการซ่อมแซมและก็สร้างห้องน้ำใหม่ให้กับผู้ยากไร้ครับ
ทั้งนี้ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 310 นะคะก็ได้มีการพบปะพูดคุยกับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ยังมีการมอบถุงยังชีพเป็นข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ไข่เป็ดซึ่งเป็นผลผลิตจากโครงการทหารพันดีค่ายวชิระปราการมณฑลทหารบกที่ 310 อำเภอเมืองจังหวัดตากรวมถึงมอบผ้าห่มต้านภัยหนาวให้อีกจำนวน 10 ผืนนะคะแล้วก็ให้เงินผู้ช่วยเหลือผู้ป่วยจำนวน 2 รายนั่นก็ได้แก่นายสมชายออสซับอายุ 71 ปีค่ะซึ่งก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 543 ตำบลระแหงอำเภอเมืองตากนะคะแล้วก็นางจำลองอ่ำเชิดอายุ 65 ปีซึ่งเป็นผู้ป่วยทุพพลภาพอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 699/25 ตำบลระแหงอำเภอเมืองจังหวัดตากซึ่งครอบครัวและก็ประชาชนที่ได้รับมอบสิ่งของนั้นต่างก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็ประทับใจที่หน่วยงานของทหารจิตอาสาพระราชทานนั้นได้ลงพื้นที่ไปซ่อมแซมบ้านเรือนแล้วก็จัดสร้างห้องน้ำให้ใหม่อันเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะคุณ
นี่แหละครับ